Kilo? Kilo.
อันนี้ก็เป็นต้น เขาเรียกอะไรคะน้าปม ฮ่าได้ละ เมนู
So. Das ist the legs here.
อืมอืม
No?
ตอนนี้ฝรั่งก็ทำ <laughs> ใกล้เสร็จแล้วนะ เหลือดีไซน์เหรอ
Actually, you stay up and drive or something like that.
อ่า
So yeah.
อ่าฮะ
Then is it so far okay.
อ่า
And then I can build the house on top.
อ่าฮะโอเคอ่าเสร็จแล้วนะอื้อหืออยู่ทำอะไร
I'm painting this guy now.
โอเค
Then I screw the
อ่าฮะ
house on it. Then comes detailing with Ru.
อ่าฮะ
What?
รั้ว
Rua!
เออ
A Bandai!
แม้บันไดนี่ understand เลยนะ because easy to call it talk ใช่ไหม
I know Bandai
อ่าฮะ
means Gundam.
นี่บันได in Thai mean something for walk walk
Ah, Bandai, man, Bandai do Gundam.
later. <laughs> เน่บันได mean something walk รั้วแล้วก็บันไดนะ เอ๊ะบันไดอะไรนะโอเคสิอะไรรั้ว
So. Bandai.
เน่รั้ว
Rua. Alai. What? So.
อ่ะโอเค เออ
Not easy, must go through the window here.
เออ
Ah.
อื้อหื
Ah.
อเสร็จแล้วอียะ finally เสร็จสักที
Okay.
เก่งมาก
That's get flying around.
โอ้ยมันไม่ไฟหรอกแม่ Must have two more แล้ว for not fire
At least.
อือฮึ
I believe on my constructions that go nowhere but I cannot everywhere. So, finish your Bandai Rohrrühr, what called?
รั้ว
Ruhr
บันได
Table. Varsågod.
Tack så mycket
Jag har jobbat.
นะคะเสร็จแล้วนะ
I get to eat allein now.
อีเลยฝรั่งบอกมีเห็ดขึ้นที่บ้าน
On the karton, yeah. On the side karton.
มีเห็ดอะไรก็ไม่รู้
Mm.
ขึ้นใต้ต้นพลัมไม่รู้นะ คล้ายๆเห็ดละโงกเลย บ้านตายายไม่มีอะไรเลยโล้นมากเลยนะคะสเวนนะ ไม่มีอะไรเลย <laughs> เดี๋ยวก็จะมีตายายมาตั้งนะ ตอนนี้ก็แบบนี้ไปก่อนนะ มาแล้วเหรอ เอาลูกโตๆเลยนะ
Mm. Ah.
โอ้ยลูกใหญ่มากเลย โอ้ย you put ได้กินลูกเยอะขนาดนี้เลยเหรอมิสเตอร์
Nice.
แหมยอไม่ได้เลย <laughs> ยอไม่ได้เลยนะหูยเต็มเลยอ่ะ เอาถ้าไม่เก็บนี่แก่เลยนะเนี่ยนะ โอ้โหเต็มเลย มัน heavy leaf หรือว่า heavy อะไรทำไมเยอะจัง เห็นไหมโอ้งามมาก อะไรมันจะงามขนาดนี้ดกสุดๆ It stay under leaf อะแต่ว่าก็ can lay down right in little นะ มัน like to stay under leaf เยอะมากอ๋อลูกใหญ่ โอ้ใหญ่มาก คือแบบ you cannot see that because he's hiding in under leaf.
Yes.
<laughs> เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม hiding นะ โอ้โห leaf เยอะมาก งามแท้ โอ้โห งามมากเลย อุ้ย เป็นพวง <laughs> นี่เป็นพวงข้างล่างเนี่ย อือหืออะไรเนี่ย อันนี้ little อยู่แล้วก็ โอ้ยอวบมาก อวบเหมือนคนดูแลเลย โอ้โห ถั่วแบบอวบมาก หมดแล้วเหรอ back side you collect finish แล้ว นี่
So far I can see.
โอ้โห มีแต่ลูกใหญ่ๆ อยู่ต้อง take leaf out ด้วยนี่เตยจะได้เฟย์ If big leaf take out เลย
Yeah.
You take leaf out อ่ะจะได้ฟรี
For me, for hiding. Yeah, for going up the chicken.
อยู่มองไม่เห็นหรอกแหม <laughs> Take out some leaf ไม่ต้อง anything ขนาดนั้นมัน some leaf ที่มันอ่อนๆอ่ะ โอ้โห hiding อะไรทีเต็มเลยเนี่ย because hiding too much เนี่ย <laughs> โอ้ย โอ้โห อย่างงามอ่ะ โอ้ my god โอ้โยโยโยเต็มเลย โอ้ยอะไรจะงามขนาดนี้ อะไรจะงามขนาดนี้นี่ไงนะ hiding ทำไมเนี่ย มันอยู่ข้างในเนี่ย hiding โอ้โห
Nice.
20 something something don't know.
Kilo? Kilo.
ประมาณ1 กิโลได้ จากเก็บที่มันหลบมุมอยู่ข้างในนั่นนะ
One
นี่ พามาดูต้นฟักทองของเรา <laughs> นี่ฟักทองของเราติดลูกแล้ว มันเป็นฟักทองลูกสีส้มอะนะ ลูกใหญ่มาก นี่ ใหญ่แล้วฟักทอง นี่ก็เป็นฟักทองนะ ตอนนี้เรากำลังเก็บดอกมันจะเอาไปแกงเปอะใส่เห็ด แล้วก็เอาใบแบบเด็ดใบออกบ้างนะ นี่อันนี้ก็อีกหนึ่งลูกนะ เด็ดใบออก แล้วเราก็มาเก็บเอาพวกยอดมันเนี่ย จะเอาไปใส่แกงอะนะ นี่เห็นไหมยอด แกงใส่หน่อไอ้แกงใส่เห็ดคืออร่อยมาก แล้วก็จะเก็บดอกมันที่มันเป็นดอกเดียวอันเนี้ย ไม่ใช่ดอกที่ติดลูกนะ เอาไปแกง แซ่บๆ นี่ เก็บเอาดอกเนี่ย นี่ก็จะเป็นอีกลูกนึงนะ ที่ติดลูกนะ อันนั้นเนี่ยน่าจะรอดน่าจะเน่า ฝรั่งถอนหญ้า เราไปเก็บเห็ดจากป่ามาได้หน่อยนึงนี่ เห็ดเหลือง แห้งมากเพราะว่าไม่มีฝนเลยอ่ะ ฝนมันไม่ตก ตกแบบนิดนึงแล้วก็หายไป ก็ได้เห็ดมาประมาณนี้ ส่วนนี้ก็เป็นต้น เขาเรียกอะไร คะน้าปง เขาเรียกอะไรนะ โคราบี้นะ กำลังจะเป็นลูกแล้ว กำลังจะแบบใหญ่ ไม่รู้เหมือนกันจะใหญ่ไหมนะ ไม่มีน้ำฝนแล้วไม่ได้น้ำฝนเลย ใบใหญ่เฉยๆอ่ะ อันนี้ก็เป็นกะหล่ำดอกไม่เห็นมีดอกเลย เป็นตาไหม บรอกโคลี
Wer ist der Brokkoli?
<laughs> เหมือนต้นคะน้าเลย ไม่เห็นมีดอกเลยอ่ะ เอาไปผัดเป็นคะน้าผัดได้นะเนี่ยนะ ใช่ไหม ไม่มีบูม บรอกโคลี ไม่น่าจะบรอกโคลีเลย อาจจะเป็นต้นคะน้าธรรมดาเนี่ยแหละ <laughs>
Ja.
ฮ่า ได้ละ เมนูวันนี้จะแกงอันนี้แหละ นะ ฮ่า
Don't
แค่นี้
Das.
ได้ละเมนูวันนี้อาหารง่ายๆ